เอาละกูจะสอนแบบละเอียดแล้วนะ ถ้าพวกมึงไม่จำก็เรื่องมึงไรสัตว์ถามแอปกันมาจังเลยเฮียมึงพิมพ์ไป RS มึงก็เจอแล้วมึงกดเข้าไปเลยแล้วมึงก็กดติดตั้งแล้วมึงก็กดเปิดซะนะโอเค แล้วจากนั้นมึงก็กดค้างที่ไฟล์ของ mod ของมึงแล้วมึงก็กดคำว่าเปลี่ยนชื่อนะเข้าใจไหมหลังจากนั้นมึงก็เปลี่ยนเป็นคำว่า MC add-on นะจากคำว่า zip นะ จากนั้นมึงก็กดเข้าไปที่ไฟล์นะ บางเครื่องมันก็จะเด้งเข้า Mojang เลยนะ แต่บางเครื่องก็ต้องเลื่อนหาคำว่า Minecraft ก่อนนะ หลังจากนี้มึงก็ต้องปรับตามกูทุกอย่างเลยนะ มึงทำให้เหมือนนะปรับเป็นครีเอทีฟก่อนอย่างแรกนะ เพื่อไม่ให้ mod มันบั๊กนะ หลังจากนี้มึงจะเห็นคำว่าเลข5นะ มึงเลื่อนลงมาหน่อยนึงนะ แล้วมึงก็กดตรงที่กูกดตามในคลิปเลยนะ กดเปิดให้หมดเลย โอเค หลังจากนี้มึงก็เพิ่ม mod เข้าไปเลยนะ แบบตามปกติเลยนะ โอเค mod ที่กูลงอันนี้ก็คือ Mousy Mob นะ กูก็จะมาเปิดศักราชซีรีส์ใหม่อะนะ โอเค ทีนี้มันก็ติดแล้วเรียบร้อยอะนะ กูไปละ ครั้งนี้กูสอนครั้งสุดท้ายเลย